แกงปลาย่างใบบัวบก เมนูหากินยากแต่ทำเองได้ วัตถุดิบหลักๆก็มีประมาณนี้ปลาทู หรือบางคนจะใช้เป็นปลาโอก็ได้อ่ะเดี๋ยวเราเอาไปย่างอันนี้ผมได้ปลาทูนึ่งมาเลยอ่ะแล้วก็อันนี้เป็นพริกแกงใต้
ค่ะ
แล้วก็นี้เป็นใบบัวบกแล้วก็กะทิอ่ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนเลย
อืม
แกงเนี่ย
ใครเคยทานบ้าง
แกงใบบัวบกมันเป็นอาหารใต้ไม่เคยกินกันใช่ไหม
อืม ไม่เคยเห็นด้วย
อ่างั้นเดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้เดี๋ยวเราจะเอาปลาทูไปก่อน
ใบบัวบกเข้าใจว่ากินแค่แก้มกับส้มตำหรือว่าทำเป็นน้ำ
อ่า โอเคเนี่ยแหละมันเป็นแกงอาหารใต้คือเหตุมันมาจากการที่แบบแต่ก่อนเขาชอบแกงใบชะพู
อืม ค่ะ
อ่ะแต่บางทีใบชะพูมันหมดหรือบางคนก็ไม่ชอบกลิ่นก็เลยเขาก็ใช้ใบบัวบกอันนี้ผมจะเรียกว่าทอดปลาหรือว่าย่างปลาแล้วกันนะจริงๆก็จริงก็ย่างย่างกึ่งทอดนั่นแหละ แต่แบบใส่น้ำมันไปหน่อยที่อยากให้มันเกรียมๆถ้าใครไม่อยากให้มันเกรียมๆก็ไม่ต้องมีน้ำมัน
อืม ค่ะ
และเราก็แน่นอนเราก็เอาปลาทูลงไป อยากอยากให้ดูนะพี่เพราะว่า ใบบัวบกเนี่ยคืออาหารอาหารผู้สูงอายุพวกเราเลย
อืม
อันนี้พูดแบบตรงๆอันนี้อันนี้เมื่อกี้ทดลองแกะปลาแล้วอันนี้มาย่างต่อเนี่ยพี่ดูดิดูปลาทูดิ เนี่ยดูดิดูความลื่นของกระทะดิ
กระทะอื่นก็คือติดแล้วนะ
เนี่ยพี่ดูดิเห็นไหม เนี่ยปลาทูอ่ะซึ่งปลาทูปกติหนังมันหลุดง่ายอยู่แล้วไง
ค่ะ
เนี่ยพี่ดูได้เลย ย่างนิดนึงให้มันหอมแล้วก็ไม่เหม็นบ้านด้วยปิดไปเลย double pan อ่ะมา โอเคประมาณนี้ ย่างไฟอ่อนไปนะอ่ะหลังจากนั้นเรามาเตรียมใบบัวบกกัน
ค่ะ
เมนูนี้ทำง่ายทำง่ายแต่อร่อยมากนะ เวลาเขาหั่นแกงใบบัวบกเนี่ยเขาจะซอยแบบเล็กๆซอยเล็กๆไปหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวก้านมันเหนียวไงโอ้อันนี้มันยังเหนียวอยู่
อ๋อ
คือคือเราหั่นแล้วเราจะรู้ว่ามันเหนียวถ้ามันเหนียวพี่เอาออกไปก่อนอย่าไปกินมันอย่าไปเสียดายนะพี่เพราะว่าบางทีหั่นแล้วเหลือน้อยเหลือน้อยแล้วอร่อยดีกว่าเหลือเยอะแต่ว่ากินไม่ได้
อืม ค่ะ
นะครับใส่ไปเยอะบางคนอ่ะคะน้าใส่มาอันใหญ่ๆอันใหญ่ๆอ่ะแล้วก็เป็นเสี้ยนกินไม่ได้ใส่อันเล็กๆก็ได้อืม อืม อืม อืมซอยก็ไม่ไม่ได้ก็ไม่ถึงกับเล็กมากนะประมาณสักหนึ่งเซนนะที่ผมหั่นเนี่ย ประมาณสักหนึ่งเซนเพราะว่าเดี๋ยวลงไปแล้วมันหดอยู่แล้วแต่ว่าถ้าพี่ไม่หั่นเล็กๆเนี่ยปัญหาคือใบบัวบกมันจะเป็นลักษณะนี้
อืม
พอพี่หั่นยาวๆมันก็จะชี้อย่างเงี้ยพี่ก็จะกินไม่ได้มันก็ชี้โดชี้เดมันไปนะเพราะฉะนั้นหั่นเล็กๆไปเลย
อืม
โอเคมาย่างปลาแล้ว
อืม
พี่ดูดิต่อไปใครทอดปลาทูที่บ้านนะไม่ต้องไปใช้กระทะธรรมดาเนี่ยไม่มีกลิ่นเลย
ใช่
แล้วถามว่าติดไหมดูดิ เนี่ยแล้วเราจะไปทอดปลาทูให้น้ำมันกระเด็นอะไรอีกทำไมอ่ะ
พี่คีบได้เลยนะ อืม
ดูดิ และน้ำมันก็น้อยเพราะมันอบไปเลยมันเหมือนย่างอันอันนี้ไม่กลับแล้วพอเดี๋ยวเดี๋ยวเละ
ค่ะ
เนี่ย ง่ายสุด ใครบอกโอ้ยทอดปลาทูดีตั้งน้ำมันอะไรวุ่นวะนี่จ้ะอร่อยด้วยออกมา
ใช่
อันนี้อันนี้เมื่อกี้ผมที่มันเละเพราะผมผมแกะมานะเดี๋ยวบางคนเข้ามาแล้วงง เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาไปทอดปลาที่ผมที่ผมใช้แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากๆคือตอนนั้นทำปลาเค็มมันไม่เหม็นบ้าน
ค่ะ
ผมทอดปลาเค็มในนี้เลย เนี่ย จะทอดอะไรแบบใส่น้ำมันน้อยๆอย่างเงี้ยแล้วก็ทอดในเนี้ยไม่ต้องกลัวมันกระเด็นไม่ต้องกลัวอะไรแล้วก็ปิดไปเลย แบบเนี้ย อ่ะโอเคเรียบร้อยแล้วนะเอา double pan ออก เดี๋ยวมาแกะแกะตรงนี้ก็ได้มา เดี๋ยวขอลองวิธีแกะแบบญี่ปุ่นอีกทีซิว่าทอดแล้วแกะได้ไหม คนญี่ปุ่นเขาบอกวิธีกินปลาด้วยตะเกียบเผื่อใครมานะไม่ต้องใช้มือเลยเนี่ยเขาให้ให้เอาตะเกียบจิ้มตามแนวกลางอย่างเงี้ย เออเอ้ยพอมันสุกแล้วมันแกะง่ายขึ้นดูดิ
อ่ะ
เนี่ยตามแนวตรงกลางตัวอย่างนี้นะ
อืม
แล้วไม่ต้องใช้มือจับเลยแล้วเขาก็จะใช้ตะเกียบแหวกออกสองข้างตรงเนี้ยมันจะมีก้างกลางเวลาเราแหวกแล้วเราก็จะเห็นก้างกลางโดยปริยาย
อ๋อมันต้องร้อนร้อนหรือเปล่าพี่บุ๊ค
เออมันต้องร้อนๆเมื่อกี้มันเย็นนี่เออนี่ออกเลยไหมนี่ก้างหลุดเนี่ยก้างขอบก็หลุดเห็นไหมแกะได้อันนี้เป็นวิธีกินปลาโดยใช้ตะเกียบของคนญี่ปุ่นเพราะคนญี่ปุ่นเวลาเขากินปลาเขาไม่ใช้มือ
เออ อ่ะ อืม
เนี่ยแบบนี้ออกได้ไหมเราก็กินแล้วเขาก็ให้แซะอันกลางออก นี่คือแกะแบบไม่ต้องใช้มือเลยนะแกะด้วยตะเกียบเนี่ยเขาให้แซะก้างกลางออกนี่ หางก็ออกเลยเดี๋ยวเราไม่กินอยู่แล้วถูกไหม
ค่ะ
แล้วเขาก็จะดึงออกนี่แบบนี้อ่าเอ้ยก็ง่ายอยู่นะ
ก็ง่ายนะสวยด้วย
แต่ก็แต่ก็จะมีนิดนึงก้างท้องตรงนี้ ก็เดี๋ยวค่อยๆแกะไปอ่ะแต่ถ้าถามว่าถ้ากินปลาแล้วใช้ตะเกียบแกะได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคนะ
ค่ะ
เนี่ยพี่ดูดิไม่มีเลอะมือเลยนะ
ใช่
แกะได้แบบนี้คราวนี้พี่ก็กินแล้วเพราะฉะนั้นทุกครั้งเวลาที่กินปลาอย่าไปแกะข้างตัวให้แกะแบบนี้เราจะกินได้ง่ายๆอ่ะไม่ต้องใช้มือกินปลาไม่เลอะมือเนี่ยเห็นแล้วชัดเจนถูกไหม
ค่ะ
นี่คนญี่ปุ่นเขาสอนเราตรงนี้มันก็จะมีก้างใช่ไหมก็เอาออก ประมาณนี้ อ่า ก็เอาออกเนี่ยเห็นไหม กินปลาเลอะมือตรงไหนไม่เลอะเนี่ยเดี๋ยวผมจะแกะอันเนี้ยมาใส่ในแกงโดยที่แบบอ่ะไม่ต้องใช้มือเลยอ่ะ
อืม
อ่ะส่วนไอ้พวกก้างข้างๆจริงๆอ่ะบางคนกินปลาทูไม้กินอยู่เนาะเล็กๆอ่ะใช่ไหม
ค่ะ ใช่เคี้ยว
ผมเห็นบางคนเขากินนะอืม เนี่ยอันนี้ก็ได้ละเนี่ยก็กินเนี่ยได้ปลาทูแล้วนะด้วย แกะปลาทูไม่ต้องใช้มือเลย
อืม เออ
เออเนี่ย เออ
นี่ออกง่าย
เนี่ยใครบอกแกะปลาทูแล้วมือเหม็นไม่มีเลย อ่าแต่ตรงท้องอันนี้ก็ถ้าเกิดนั้นก็ต้องยอมเสียไง อ่ะ อันดับแรกตั้งหม้อเนี่ยใช้หม้อสแตนเลสพี่ดูหม้อสแตนเลสเราสวยนะที่เราได้เนี่ย
นี่
ก็ใส่ลงไปเลยแบบนี้ ใส่กะทิลงในกระทะ แกงแกงอันนี้มันจะเป็นคล้ายๆอารมณ์แกงแกงคั่วนิดๆเพราะฉะนั้นก็จะแบบไม่ต้องมีมันเยอะเอาแค่พอหอม
อืม
ไม่ต้องแบบเป็นมันลอยเยอะแค่แบบพอหอมๆมีมันนิดๆนะ แล้วก็เอาพริกแกงวันนี้ใช้พริกแกงใต้ประมาณขีดหนึ่งใส่ไปเลย หนึ่งหม้อก็ขีดหนึ่ง
อืม
ทำแกงหม้อหนึ่งใช้พริกแกงประมาณขีดหนึ่งเนี่ยกำลังดีนะคุณผู้ชมเท่าที่ผมสังเกตแต่พริกอันนี้เป็นพริกแกงใต้มันก็จะคล้ายพริกแกงเผ็ดภาคกลางแหละแต่มันจะมีขมิ้น แล้วก็อย่าลืมนิดนึง ทำแกงใต้เนี่ยมันต้องมีกะปินะกะปิอย่าลืมใส่กะปิถ้าเป็นแกงภาคกลางบางทีก็มีบางอันก็ใส่กะปิบ้างไม่ใส่บ้างแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นแกงใต้จะมีกะปินะครับ
อืม
อ่าอ่ะกะปิอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ เมื่อกี้ใส่พริกแกงไปประมาณขีดหนึ่งก็ประมาณสองช้อนโต๊ะ
อืม
แล้วก็กะปิหนึ่งช้อนโต๊ะแกงคั่วแบบคนใต้อะก็จะเข้มข้นเลยนะกะทิแบบหัวหัวเน้นๆไปเลยก็ได้ถ้าทำอะนะเพราะว่า ใต้เขาเมืองกะทิอยู่แล้วเขาไม่มียั้งอยู่แล้วนะแต่ถ้าใครกลัวแบบจะเลี่ยนไปหรือกลัวแบบไขมันเยอะไปก็อาจจะแบบ
อืม
<coughs> เป็นน้ำเปล่านิดๆหางหน่อยๆก็ได้นะ อ่าอันนี้ก็ตามลงแล้ว สองขวดไปเลยอย่างนี้
อืม
แตกมันนิดๆไม่ต้องเยอะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปไปไม่ต้องไปผัดจนเป็นน้ำมัน ผัดลงไปทีเดียวอย่างนี้เลยแล้วก็เอาปลาลงไปเลยจะได้มีกลิ่นเอาปลาไปย่างเพื่ออะไรให้มันหอมนิดนึงนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นทางใต้เนี่ยบางทีเขาใช้ปลาโอปลาโอเนื้อก็จะเยอะกว่าปลาทูหน่อยก็ได้เหมือนกันนะ
อืม อืม ค่ะ
แต่บางคนถ้าใช้เป็นปลาโอเค็มหรือปลาแดดเดียวเนี่ยเวลาปรุงรสก็ต้องระวังนิดนึงมันจะเค็มเกินไป แต่ของเราวันนี้ใช้ปลาทูย่างก็อร่อยเนื้อก็ไม่ต้องให้มันเละไม่ต้องให้มันแหลกมากก็ได้พี่ เวลากินจะได้มีเนื้อ
คล้ายๆแบบไตปลาอย่างเงี้ยนะใส่ไป
อ่าเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยเนี่ยคั่วไปให้มันออกมันนิดๆแล้วก็ปรุงรสดีกว่า
นี่ อันนี้ปรุงแบบไหนคะ
หวานหวานเผ็ดเผ็ด
อืมรสชาติออกหวานหวานเผ็ดเผ็ด
ไม่มีเปรี้ยว หวานหวานเผ็ดเผ็ดอารมณ์แบบแกงแกงพวกแกงหอยใบชะพูอะไรเงี้ย
อืม
อ่ะนี่ใส่ไป ก็ อันนี้มันเผ็ดอยู่แล้วแหละพริกแกงใต้ก็น้ำตาลปี๊บสักหนึ่งช้อนก็ได้ คนใต้เขาใช้น้ำตาลปี๊บอยู่แล้วนะอย่าลืมนะเมื่อกี้เราใส่กะปิไปด้วยหนึ่งช้อนโต๊ะมันจะมีความเค็มพริกแกงมีความเค็มบางทีมันอาจจะไม่ต้องเติมน้ำปลาเลยด้วยซ้ำแล้วบางคนใช้ปลาแห้งก็เป็นปลาที่เค็มอีกเพราะฉะนั้น
ชิมก่อน
พี่สังเกตเวลาพี่ไปกินอาหารใต้อะคนใต้ไม่ค่อยใช้น้ำปลานะใช้กะปิกัน
อืม
มันคือเสน่ห์ของเขา อ่ะขอชิมก่อน ใจเย็นๆพี่ต้องเคี่ยวนานๆถึงจะอร่อย โอ้
นะคะ
อร่อยเว้ยไม้อร่อยอร่อย
ไม่ต้องปรุงไม่ต้องใส่น้ำปลาแล้วเหรอคะ
ไม่โอ้ยไม่ต้องแล้วเค็มแล้วกะปิ
อืม
ทั้งกะปิทั้งพริกแกง อร่อยอร่อยหวานหวาน หวานหวานเผ็ดเผ็ดอยากกินขนมจีนเลยพอกินแล้วอะ
อืม อืมอร่อย
เหมือนขนมจีนแกงใต้นะแล้วก็พี่ไม่ต้องไปเติมน้ำอะไรนะเดี๋ยวผักออกน้ำใส่ลงไปเลยใบบัวบก
โอ้โห
อร่อยอร่อย
รสจัดจ้านเลยอ่ะ
อืม
อืม
แกงใต้สะใจ
อืม
มาแล้วก็คนมัน อร่อยอร่อยโอ้ยหิวข้าวเลย
อืม
อยากกินขนมจีนเลยเนาะน่ากินกับขนมจีน
เออใช่
แล้วก็เดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งไปเติมน้ำเลยบางคนบอกโอ้เชฟมันดูแห้งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อผักมันออกน้ำพี่ใจเย็น
รอก่อนนะ
อ่าเดี๋ยวมันก็จะนุ่มแล้วมันก็จะยุบลงไปอ่ะมันก็ออกน้ำมาให้มันข้นๆพี่ต้องทำให้มันค่อนข้างเข้มข้นเลยนะเพราะว่าใส่ผักเยอะ
อร่อยพี่พี่ลองทำแชร์นะ
แชร์แล้วแกงแกงนี้ดี คือพี่พี่จะกินใบบัวบกได้เยอะมากแล้วก็เครื่องแกงมันก็เป็นเครื่องสมุนไพรไงมันถือว่าเป็นอะไรที่มีประโยชน์นะเพราะว่าพี่ลองดูดิพี่กินใบบัวบกสดในส้มตำอ่ะพี่กินได้ประมาณนะห้าต้นสิบต้นก็เก่งเลยใช่ไหมแต่พี่ดูที่ผมใส่ในหม้อตอนนี้ดิ
วัด ค่ะ ห้าต้นเออ ตักใส่ราดข้าวเลยค่ะ
โอ้คือใส่อย่างนี้เลยแล้วก็ต้มให้เปื่อยไปเลยใบบัวบกเนี่ย
ขนมจีนอย่างเงี้ย อืม
ใครเคยเคยกินแกงใบบัวบกบ้างใครเคยกินกดเลขแปดมาหน่อยหรือว่าส่วนใหญ่ไม่เคยกินเลย ขอขอดูซิว่ามีสักคนหนึ่งที่รู้จักไหมแกงใบบัวบก
มีไหม
มันแปลกใช่ไหม
แปลก
ผมเคยไปกินตอนไปใต้นี่แหละ
ใบมันก็จะเหมือนคล้ายๆใบชะพูแกงชะพูอย่างงี้ไหมคะแกงใบชะพู
เดี๋ยวชิม
อืม
เออ รสความกรุบกรอบอะใช่แต่ว่า
อ่า
รสชาติไม่ใช่ไงเพราะว่าเพราะว่าใบบัวบกมันไม่มีไม่มีกลิ่นเหมือนชะพูไง เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมันออกพี่เคี่ยวไปก่อนเลยไม่ต้องไปกลัวมัน
อ๋อ อืม โอ้
เดี๋ยวมันออกแล้วมันก็จะแฉะหรือไม่เดี๋ยวเราก็เติมน้ำแล้วปรุงรสก็ได้ แต่แต่ต้องเคี่ยวให้มันนิ่ม
ผัดไปก่อน อืม
ๆเคี่ยวไปเลยให้มันนิ่มๆเดี๋ยวมันก็จะอร่อย อืม เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวมันออกน้ำมาใจเย็นๆต้มให้เปื่อยเลยพี่ให้เปื่อย ให้เปื่อยเลยอันเนี้ยต้องอารมณ์เหมือนเหมือนใบขี้เหล็กอะไรอย่างนั้นเลยอ่ะให้ให้ให้
แกงขี้เหล็กอย่างเงี้ย
เออให้ให้มันแหลกเลยอ่ะเออ
อืม
ให้ให้ใบบัวบกมันแหลกเนี่ยนะน้ำออกมาเต็มเลยมามาดูดิ
เออนี่น้ำออกแล้ว เริ่มมีน้ำราดแล้ว
อ่าผมไม่ได้ใช้ไฟแรงมากนะผมค่อยๆทำไปเนี่ยเนี่ยแต่เมื่อกี้บางคนบอกโอ้จะกินได้เหรอไม่ใช่แกงนะเชฟเป็นไงออกแล้วเห็นไหม
ค่อยๆเคี่ยวไปค่ะ อืม
เนี่ยถ้าเกิดไปใส่เยอะตั้งแต่เมื่อกี้นะตอนนี้ไม่อร่อยละไม่อร่อย
มันจะจืด
มันจะจืดเนี่ยอันนี้เข้มข้นแล้วแต่ใบบัวบกต้องเอาให้นิ่มใจเย็นๆต้องเอาให้นิ่มถึงจะอร่อย และสุดท้ายก็ใบมะกรูดฉีกเพิ่มกลิ่นหอมๆลงไป
ค่ะ
อ่าแบบนี้ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงอันนี้เพิ่มสีนี้ไม่ใส่ก็ได้นะ ใส่ไม่มันเราไม่ได้ค่อยได้กินหรอกแต่ว่าเราก็ต้องใส่อ่ะ
ค่ะ
เหมือนเหมือนเวลาไปกินร้านอาหารบางร้านแล้วมีผักหัวจานอ่ะ
ก็ต้องใส่
ก็ต้องมีแตงกวากับมะเขือเทศวางมาวางมาทำไมไม่ต้องวางมาไม่กินอ่ะเสียดายเปลืองของ
อืมจัดจ้านมาก
จัดจ้านดิถ้าพริกแกงเผ็ดต้องจัดจ้าน
อืม
อ่ะเรียบร้อยเนี่ยน่าจะได้ละ
อืม
เอาละได้ที่แล้วครับ นะเมื่อกี้ชิมแล้วนะอย่าลืมนะชิมอีกสักรอบหนึ่งนะ อันอันอันที่คนจะลืมกันก็คือ เวลาทำแกงใต้เนี่ยอย่าลืมว่าแกงใต้ยังไงต้องมีกะปิอย่าลืมใส่กะปิ เพราะว่าส่วนใหญ่พริกแกงเขาไม่ใส่กะปิมาให้หรอกมันมันแพงมันมันเขาต้นทุนเขาไม่ได้ไง
ว้าว
อ่า
นี่ต้องสีนี้นะผักอ่ะ
เนี่ยเปื่อยหมดแล้วพี่เปื่อยแล้วดูรู้เลยเลยเนี่ย ต้องเอาผักให้เปื่อย
อืม
ถึงจะอร่อย
โอ้โห
อืม
อ่ะ
โห เสร็จแล้วครับแกงปลาย่างใบบัวบกนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับกระทะเชฟบุ๊กสุดยอดเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากประเทศเกาหลีนะครับทำมาจากวัสดุไทเทเนียมพลัสและก็กราฟีนนะครับผมร้อนเร็วกว่าเพชรถึงสองเท่าทนทานกว่าเหล็กถึงห้าเท่าทำเมนูไหนก็ไม่ติดใช้ไฟแรงก็ไม่มีปัญหาและก็ใช้ได้กับเตาทุกชนิดไม่เป็นอันตรายกับร่างกายมนุษย์ผลิตโดยบริษัทแฮปปี้คอเกาหลีของแท้แน่นอนใครที่สนใจอยากทำอาหารสนุกทำอาหารปลอดภัยนะครับผมติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับผมเรามีโปรโมชั่นดีๆรอคุณอยู่ครับ